อ้วน ไขมัน โยโย่เอฟเฟกต์ หมดปัญหา สตาร์ซันชายเปิดตัวน้องใหม่ ฉีกมิติใหม่ของวงการลดน้ำหนัก ผอม เพรียว ใส ไร้ไขมัน
ซันสลิน โปรตีนสารสกัดจากธรรมชาติ ทานง่าย กลิ่นหอม รสชาติอร่อย ไม่มีโยโย่เอฟเฟกต์ มีสารควบคุมฮอร์โมนแกรินในกระเพาะอาหาร ไม่ทำให้หิวบ่อย ฟรุกโตส น้ำตาลที่สกัดให้ความหวานจากผลไม้ ไฟเบอร์จากข้าวโพด รับประทาน หนึ่งถึงสอง ซอง ก่อนอาหารเช้าเย็น เทหนึ่งซองในน้ำอุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร คนให้ละลายแล้วดื่ม
ซันสลินสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพ ด้วยประโยชน์และส่วนผสมที่ลงตัว เปลี่ยนรูปร่างใหม่ให้ตรงใจคุณ
ซันสลิน โปรตีนสารสกัดจากธรรมชาติชนิดผง ผ่านการรับรองอย.ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกติ หนึ่ง กล่องราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษ สี่ กล่องเพียง สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท แถมฟรีทันที หนึ่ง กล่อง สนใจติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ